ก็สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมกดแพนด้ามาฟาร์มนะครับนะ แล้ววันนี้นะครับเป็นวันที่ผมเล่นมา อ่าก่อนตอนนี้ผมน่าจะอยู่คอมหนึ่งนะครับคือ เป็นตาที่แวนยังไม่โดนปรับยังไม่โดน nerf นะครับอันนี้เป็นแวนที่เวอร์ชันเก่าอ่าเวอร์ชัน ก่อนโดน nerf นะครับโคตรโหดนะแวนนี้มากับหมิงนะครับหมิงเขามากลางนะ โอเคตอนนี้ผมก็แบบจะพยายามประคองต้นเกมนะครับ คือผมก็ไม่ได้จะเอาหัวนะผมก็แบบทำให้แบบทีมเล่นได้ด้วยนะครับนะ โอเคผมก็ พยายามฟาร์มก่อนครับ ตอนนี้แผนในหัวผมครับคือมี ผมว่าตอนที่ผมเล่นแพนด้าผมน่าจะออกเป็นขวดนะ แต่ตอนตอนนี้ผมแบบจะออกเป็นโซลิเบอร์นะครับ โอเคเอ็นบอกว่ามาบนนะครับ คือกิลเดอร์นะครับน่าจะแบบ น่าจะแบบเป็นอะไรไม่รู้กับอีดินนะครับเขาแบบ ไม่ถูกกันนะครับ เหมือนเขาไม่อยากได้อีริน off นะครับนะ อีรินเขาเอาไปเอานะเพราะว่ามันกดฮายามาเขานึกว่าฮายาจะ off นะแล้วก็มันมีแวนด้วยไง จังหวะนี้อีรินพยายาม save ไว้ดีนะครับคือจังหวะนี้ผมมองว่าอีริน save ไว้ดีนะ มันมีโอกาสที่จะโดนโถมป้อมสูงนะครับนะคือยืนอย่างนี้นะ เนี่ยไม่ถึงหนึ่งสองนาทีนะผม ulti เบาด้วย ป้อมเกือบแตกแล้วนะครับนะ แวนหมิงเป็นอะไรที่โกงมากนะครับแบบตี้งานเขาใช้กันนะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นตี้งานไหมนะครับนะ ผมก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับอะไรเขาอยากได้ผมก็ให้ไปก่อนนะครับตอนนี้ ประคองไว้ครับประคองไว้ ที่ผมเขาก็แบบ ใจเย็นอยู่นะดีนบอกให้ลงมาลมก็ไม่มานะครับนะ รวมกันนะครับ นี่แวนแบบเอาแล้วครับจะเอาคนนะ โอเคให้ไปครับ น้องใจเย็นนะครับ คือผมจะปล่อยแบบเฟสที่สองไม่ได้นะผมแบบ ต้องมากันอะ ที่ผมก็แบบเรียนอื่นก็เสียนะต้องมากันนะครับ จะให้เขาแบบเอาไปหมดไม่ได้นะครับนะเราต้องแบบ กันบ้างถอยบ้างนะวันนี้ผมโดดเลยนะครับ โอ้โห ว่าจะต่อนะ แต่ว่าแบบ มันมันรีเลียดโกงนะครับผมเลยถอยมา ไม่รู้ว่าทีมจะเล่นได้ไหมนะครับผมก็เลยกลับรีเลียดเลยนะ โอเค ใจเย็นๆนะครับรอรีเลียดก่อนนะครับอันนี้อาจจะให้ดูแบบ full game นะครับนะ รอโซลิเวอร์นะครับ ได้ damage นะคือมันแบบได้ลด cooldown ด้วยนะครับเผื่อแบบผมโดน ผมโดน combo นะผมจะได้ลด cooldown ได้สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคฟาร์มไปก่อนนะครับ แต่ปกติแพนด้าเขาก็เล่น damage นะ แต่ว่าผมแบบจะห้อยเกาะมาด้วยนะครับ คือวิธีแก้แวนนี้ มันก็มีสองตัวที่ผมหยิบไว้หลักๆนะครับ ควรหยิบก็คือ เป็นลิกเตอร์กับยีน่านะ แก้ง่ายครับ คือถ้าเจอสองตัวนี้แวนเล่นยากมากนะครับ มันแบบ มันอึดนะครับนะ แล้วมันก็เข้าแบบ stun เยอะครับ เขาจะเอาบูผมนะ แต่ว่าผมมีปานิดนะครับ โอเคได้มาครับ กิลเดอร์ stun แวนนะ จังหวะนี้ผมโดดเลยครับ นี่ไม่รอดครับ ได้สองนะ โอเค โอเค ใจเย็นไปก่อนครับ โอเค ผมแบบอยากได้ป้อมนะ เดี๋ยวต้องออกมานะครับ คือแบบผมอาจจะได้ฟาร์มน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าแบบผมต้องทำเกมนะ แล้วก็แบบต้องรับนะ ต้องรับป้อมแล้วก็ทำเกมนะ อาจจะแบบ ฟาร์มไม่สู้ไม่ไม่สู้นาคอนนะ นาคอนมันก็แบบสบายเลยนะครับตอนนี้นะ โอเค โอเค แต่คือเราเป็นตัวชนะทางนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเล่น เราเล่น damage นะครับ เราโดนเปิดมันก็ตายได้นะครับ นาคอนมันแรงนะครับ แต่ถ้าเราเราต้องเล่นถึงนะมันถึงจะสู้นาคอนได้ โอเค ผมก็มารับล่างนะ วีนเขาพยายามจะเอาบนนะครับ จังหวะนี้เราเรียกมาจะเปิดนะครับ ผมถอยออกมานะ พยายามฟาร์มให้หมดนะครับจังหวะกิลเดอร์เปิด ยังสวยนะ แต่เหมือนแวนมันซอยอยู่ไหนหรือเปล่าวะ แวนอยู่บนครับ เมื่อกี้โดนอะไรวะทำไมแรงจัง คือผมไม่ได้ตามนะครับนะ ผมมองว่าไม่คุ้มนะ เขาเปิดสวยนะ แต่ว่าแบบผมตามว่าผม มันไม่คุ้มนะครับ โอเค เราเรียวเราเรียวอาราวานะครับ บนแตกนะครับ ผมต้องรีเลียนนะ อันนี้เราเสียสองเฟสแล้วนะครับ ห้านาที ค่อนข้างเร็วนะครับ นี่เห็นไหมกิลเดอร์งอนนะครับ ผมก็เลยแบบ บอกว่าจบเหอะครับ แก้เกมดีกว่านะ ผมพิมพ์ไปนะครับ หลังจากนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับกิลเดอร์เล่นโคตรดีนะ ผมบอกเลย โอเค บูมไปแล้วนะครับ มีคนกดยอมนะครับ น่าจะเป็นโจ๊กนะ เพราะโจ๊กตายนะครับ คงไม่ใช่กิลเดอร์นะครับ กิลเดอร์เขาเพิ่งตายเมื่อกี้ ผมรออยู่นะครับ วันนี้ ผมก็โดดไปครับ โคตรสวย แต่ว่าไม่ตายสักตัวนะครับ ผมหลบในหญ้านะเขาตีต่อไม่ได้ครับ โคตรเกรียนครับช็อตนี้ผมบอกเลย มาครับผมเก็บแหวนได้นะครับ เราเรียกเขามาปิดนะ แต่ว่าเขาตายเองครับ คือช็อตเมื่อกี้โคตรเกรียนนะครับ โอเค โอเค กลับบ้านมาครับ พยายามอยู่นะครับ พยายาม ประคองเกมนะครับ ดูป้อมผมได้เขาป้อมสองป้อมนะ ข้อไทยผมไปแบบหมดหน้ากระดานหนึ่งแล้วก็แบบเข้าเฟสสองแล้วนะ โอเค ต้องใจเย็นนะ อันนี้คือไม่รู้เหมือนกันว่าตีงานไหมนะ ถ้าตีงานแบบเขาจะกดมาประมาณสองคนสามคนนะครับ แบบ มาจบไว้นะครับ แต่เราเบรกได้นะครับ เรากด อี นิด เบรกได้นะ ง่ายๆครับ แต่อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ดูเขาเล่นไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะ แต่วันนี้ โดดเลยครับ ยูเดอร์เล่นอย่างดีนะครับ ผมบอกเลย อยู่ดีๆก็เล่นดีจัดนะ มามา วันนี้ผมโดนเปิดนะ ผมต้องออกครับ เออ ผมรอนะครับ รอรอ กิลเดอร์สตันสองครับ ดู ได้หมดครับผม สวยมากครับ เล่นดีจัดนะครับ กิลเดอร์
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now.
เราต้องแบบหาทางเปลี่ยนอารมณ์ทีมด้วยนะครับนะ
Feel at home, on my own, in the zone.
โอเค ผมก็แบบมาฟาร์มล่างนะ
I won't ever let the doubt
แบบมามาดันนะครับ มาดัน อันนี้คือผมไม่ได้ฟาร์มนะ ผมพยายามจะแบบ หาพื้นที่ในการเล่นคืนนะ ส่วนนาคอสเขาแบบ
I don't really understand.
ขอเงิน เงินยังเยอะอยู่นะครับนะ
Need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't
โอเค ผมก็ฟาร์มก่อน ผมอยากได้ป้อมคืนนะครับ กลับมานะ เราจะเอาเรสนะครับ ผมจะไม่ค่อยฟาร์มตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ผมจะเอาแบบตัวสำคัญสำคัญ มันมีข้อดีคือเราทำเกมข้อเสียคือเราจนนะครับ เปลี่ยนได้วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรแรง เมจตัวนี้เป็นตัวที่โคตรเกรียนนะครับ ผมเจอฝั่งตรงข้ามนะ โซน โซนดีนะครับ มามา นาคอสนะครับ โอ้โห โดดว่าวนะ ดูโคตรแรงนะ ผมไม่ได้ออกเกาะเลยนะครับ โดนแบบนี้ไม่แปลกนะ ถอยแล้ว โจ๊กปิดได้ไหมแค่นั้น โจ๊กปิดไม่ทันครับ ขอพิวนะ กลับแล้วครับ ผมพยายามตั้งใหม่นะครับ รีตั้ง รีตั้งนะครับ เห็นไหมผมประคองต้นเกมได้ครับ หลังจากนี้ให้ทีมเราเล่นนะ วิลินกับ ให้สามคนแบบป่าโรเมดเขาเล่นนะครับนะ เออเราก็ประคองได้แล้วนะครับ นะ ผมก็ไม่ต้องห่วงละ นี่เขาก็เล่นได้แล้วนะครับ คือเขามีเงินก็เล่นได้นะ จังหวะนี้ เฮ้ย กิลเดอร์จับไหม กิลเดอร์ไม่ได้จับนะครับ ผมยืนรอนะ ยืนรอ ยืนรอแบบเป็นเกียร์นะครับ รอโดดครับ ถ้ามี flicker ย่อมก็มองผมเข้าแล้วนะ นี่ผมต้องกลับนะครับ เขาเพราะว่าเขาปล่อยปล่อยคลิปล่างนะ คือนี้ผมไว้ใจทีมมากนะผมปล่อยให้เล่นเลยนะครับ ผมรู้แล้วว่าเขาจะเล่นนะครับ เนี่ย ผมต้องมากันป้อมนะครับ อันนี้คือมันให้เลือกประมาณสองป้อมนะ ผมเลือกกลางนะ แต่ว่ามามันก็ตายแล้วไม่ได้ไม่ได้เลื่อนมาดู โอเคที่ผมพูดไว้ใจทีมเลยนะครับ คือเราต้องดูนะครับ ถ้าเราจะให้อีลินมามันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ มาเคลียร์แบบเคลียร์ wave นะ เพราะว่าอีลินเป็นตัวที่ คือถ้ามันเจอ assassin ด้วยกันนะมันจะยากนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะมาเองนะ เพราะว่าเรามีความพลิ้วที่สูงนะครับ หรือเขาเรียกภาษาเกมว่า mobility อะไรสักอย่างนะ โอเค วันนี้ผมมาเกิดมาก่อนครับ
Yeah, yeah.
เราพยายามยืนดักยืนเล่นนะ ครับ
I ain't the first with the curse, with the thirst that I
อันนี้แวนแวน patch ใหม่ก็แก้ได้นะ
it hurts. I'm
ผมต้องบอกก่อนว่าแวน patch ใหม่อ่ะ มันก็ค่อนข้างโกงนะครับนะ
have worth.
เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับ
Dirt. Gonna go far, man, listen to my words.
โอเค
Be a star, man, life's like a blur. When
ไปครับ ฟาร์มไปก่อนครับ
you get what you deserve. Yeah, I ain't taking
ก็ค่อยฟาร์มไปนะ
passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping,
จมนู่นจมนี่ไปครับ
match me. I'm
นาคอสโผล่บนนะ คือถ้าผมได้เปิดนาคอสผมก็สู้ได้นะ แต่ว่า
she asking to crash with me.
แต่ถ้านาคอสได้เปิดผมผมก็สู้ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ตายเหมือนกันนะ ผมต้องแบบเชิงเชิงนะ อันนี้ผมไม่มี ulti นะครับ ผมโดนเปิดแน่นอน ใจเย็น นี่ผมเลือกที่จะสวนนะ แต่ว่าผมไม่ไหวเองครับ อันนี้คือผมพลาดจริง แต่ทีมผมได้หมด นาคอสเงินโคตรโดดนะครับ ต้องมีคนหนึ่งกลับนะ อีลินเขาเรียกกลับนะครับ ซึ่งเป็นความคิดที่ดีมากนะครับ
I want the whole world
อีลินเขามองเกมออกอยู่นะครับ
and I'm the man now. I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests
สวยครับ โอเค อันนี้ผมก็แบบได้แต่ดูเพื่อนนะ
me. I'm trending, ascending,
นาคอสเงินเขาโดดผมไปสองสามพันเลยนะครับ
spreading and getting my name.
เขาฆ่าผมได้แล้วแหละ เงินมันจะโดดเมื่อกี้ อันนี้คือได้ป้อมฟรีๆเลยนะครับ มี ulti ของดีแลกครับ ก็อันนี้แก้แวนนะครับ patch เก่านะครับ ประคองต้นเกมครับ
Nothing to something. I
ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop.